สวัสดีครับ ผมชื่อ
เด็กชาย
ผมชื่อเด็กชาย
ชื่อจริง
Chanawin Khamduang พี่เสือครับ
ชื่อเล่นอะไร
ชื่อเล่นพี่เสือครับ
ใส่เสื้อเบอร์อะไรครับ
เบอร์
เบอร์อะไร เนี่ย
เบอร์เกตครับ
อ่าตำแหน่งอะไร จะเล่นตำแหน่งอะไร
ตำ ตำแหน่งโรนัลโด
กองหน้า
ตำแหน่งกองหน้า
กองหน้าตัวเป้า มันจะยิงประตู ให้เข้ากี่ลูก
สิบลูก
จะยิงประตูสิบลูกนะครับ เด็กสี่ขวบจะยิงสิบลูก โดยมีผู้รักษาประตูเป็นไม้กวาดเอาลูกนิ่ง อ่า ถ้าพร้อมแล้วบอก สิบลูก เอาให้เข้านะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวว่าจะเก็บบอลให้
พร้อมแล้วนะ
เอาเลือกเลย หนึ่งสอง ไม่เอาเอาเอาเด้งเอาเด้งดีเอาโด่งก็ได้
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอาเริ่มไหม โอ้เข้าไป หนึ่งลูก โอเค
หนึ่งลูกหนึ่งลูกเลยค่ะ
เอาเลย ติดแรงก็ได้ เอาตัวไหนก็ได้ แต่อย่าให้จนผู้รักษาประตู
สอง
อ่าสอง
สองสอง
อ่าอีกพร้อมแล้วก็เล็งเลย
สาม ทำไมน้องเตะได้
เออก็เลยก็เล็งดีดิเออ พร้อมแล้ววางเท้ายิงนะยิงเลยเลือกเลยเลือกเลย เยี่ยมเยี่ยมเอาเลย วางบอลให้
ได้กี่ลูกแล้ว
สี่แล้วครับ วางมุมที่ ลูก
ห้า
ห้าแล้วเก่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวเอาบอลออกออกมันใกล้ไปไปเออ อ่าไปห้าแล้วนะ
ห้า
เอาเลย อุ้ยเฉียวเสาออกนิดเดียวไม่เป็นไร บอลมันใส่ อ่าวางให้นิ่งแล้วพร้อมแล้วยิง โอ้ โห
หก
เลย ยิงผู้รักษายืนอยู่กลางประตู เจ๊
เก่งแล้วค่ะ
เลย วางเท้าให้แม่นนะวางเท้าแน่นๆแล้วเต็มข้อมาเลย เออไม่เป็นไรเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเจ็ดแล้ว โอ้โห สุดคาน
น้องเกือบเข้าโกลแล้วนะ
เออไม่เป็นไร
ได้เกียรติยัง เกียรติแล้วเหรอ
เจ็ดแล้วครับ แปด แปดแล้วแปดแล้ว แปด เก้า เอาลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้ายจะโดนไหม
ลูกสุดท้ายเอาเต็มข้อเลยนะ
โอเคลูกสุดท้าย
ยัดเต็มข้อเลยนะ
เอาเต็มข้อเลยเหรอ
เอาเต็มข้อแรงๆให้แต่ให้เข้านะ อุ้ยไปเก็บมาลูกสุดท้ายเอาลูกที่สิบให้แม่นเลย
ลูกสุดท้ายจะเก็บบอลเหรอ
เออ มา มาเลยตามมา ลูกสุดท้ายโอ้โหตาข่ายดุ้งเลยครับ กี่ลูกแล้ว
สิบลูก
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตบมือให้ตัวเอง เก่งมากครับขอบคุณครับก่อน โอเค
เอา